ขอแนะนำตัวก่อนนะ เราอะชื่อเอมมี่
เราซื้อไปกินนะ ไม่ได้ซื้อไปขาย ฉันเจอมาม่าไท
Oh, you can buy,
ย
but you didn't know.
อันนี้มาม่าหมูสับ 8,200 เหมือนกัน ราคาไปที่ 6 ล้านแล้วนะเพื่อนๆ
แผนแรง วันนี้เราก็มาที่ไหนเอ่ย หาที่จอดรถก่อน ก็ไม่ได้ง่ายนะ ที่จะหาที่จอดรถที่เวียดนาม แต่ก็ ที่จอดรถก็ เยอะอยู่ น่าจะเยอะอยู่ ถ้าใช้แก๊ปก็สะดวกนะ ไม่ต้องหาที่จอดรถ คนมาช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของฝากกันเยอะนะ ที่นี่เดี๋ยวจะพาไปดู วนรอบที่3เนี่ยเขาที่นี่เขาฮิตใช้รถไฟฟ้านะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของเวียดนาม เขาก็สนับสนุน แต่คนใช้เยอะมาก แต่คือสีเนี่ยคือเป็นสีฮิตเหรอ คือเราเห็นเยอะมากเลยสีเขียวนะ
Oi, come on.
เอา เราน่าจะได้แล้วที่จอดรถ รถยนต์ที่เวียดนามนี่ก็คือราคาแพงเหมือนกันนะเพื่อนๆพอๆกับไทยนะ
ไปช้อปปิ้งกันค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็เห็นยาสีฟันเรียงสวยมากเลยนะ เดี๋ยวที่นี่มีหลายชั้นมากเราขึ้นไปก็จะเป็นโซนผลไม้นะคะ เพื่อนๆดูแตงโมเขาสิแดงฉ่ำเหมือนกันนะ ลูกใหญ่อยู่นะว่าไม่ได้ ต่อไปเราก็มาดูโซนผักกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ผักบ้านเขาก็สดนะ เหมือนคล้ายๆกับบ้านเราแหละเพื่อนๆ ไม่แตกต่างกันมากกับผัก แล้วก็มีอันนี้ผักต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้คืออะไรอะ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูโซนปลาบ้างนะว่ามันมีปลาอะไรบ้าง ก็ราคาเท่าไหร่ เอ๊ะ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 เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ่ะ มันเหมือนหม้อปลาร้าไหมอะเพื่อนๆ เหมือนน้ำปลาร้าไหม ต้มน้ำปลาร้า แต่ว่ามันถูกมากเลยนะ กระปุกละแค่70เอง
82,500 ได้เยอะมากไง
ผงชูรสเวียดนาม
ผงชูรสบ้านเขาเม็ดใหญ่มาก แต่ยังกับเม็ดข้าวเลย อ๋อโอเคโอเค thank you โอ้ย I cannot go โอเค thank you
ซื้อเยอะก็ลำบากพนักงานสาว
ทั้งหมด2รถเข็นเนี่ยเพื่อนๆคิดว่า เราจะเสียเงินกี่บาทนะคะวันนี้ เราซื้อไปกินนะ ไม่ได้ซื้อไปขาย โอ้ยแซลมอนน่ากินอ่ะ โอ้ย มีต็อกบกกีด้วย โอ้ยน่ากิน เขาก็ทำโชว์เลยนะ แล้วก่อนนะเราเจออาหารไทยแล้ว เราเจออะไรอุตสาหแม่ครัว หมูจ้า วิราคาเท่าไหร่ สามแม่ครัวไม่มีป้ายอ๋อนี่ราคานี้วิ16,700ก็แบบว่ามีแต่อาหารเกาหลีนะส่วนมาก เพราะว่าที่นี่มันเป็นห้างของเกาหลีอ่ะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี ก็เลยมีแต่อาหารเกาหลี แต่ก็ดีนะเนี่ยเจออาหารไทยด้วย ฉันเจอมาม่าไทย
But you have to separate. You understand?
อ๋อฉันเจอมาม่าไทยแล้วอุ้ยมาม่าต้มยำกุ้ง8,200อยากกินอ่ะ อันนี้มาม่าหมูสับ8,200เหมือนกัน เฮ้ย อันนี้เหมือนมันลดให้นะเนี่ยเหลือ7,500เฮ้ยฉันตื่นเต้น อันนี้8,400ควิกนะเพื่อนๆราคาไม่เท่ากัน อ๋อเนี่ยคือแบบมีแต่โซนแบบอาหารเกาหลีไง แบบแต่นี่คือเจอมาม่าไทยเราแล้วเฮ้ยดีใจ ดีใจ เอาอย่างละสองห่อดีกว่าเฮ้ยมีต้มยำกุ้งด้วย น้ำข้น ชอบอะ ราคาเขาไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมที่ห้างนี้ เฮ้ย มาม่านี่แค่3,900หรอ โอ้ยถูกมาก 3,900เฮ้ยถูกจริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้4,000คือเราเคยไปซื้อที่คล้ายๆเซเว่นอะคล้ายๆเซเว่นคือเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อ ร้านเล็กๆอะเขาขายให้ตั้ง9,000เนี่ย9,000ดองเลยนะ อันนี้ซื้อได้สองห่อเลยโอ้ราคาข้างนอกนี่คูณสองเท่าเลยนะเนี่ย อ๋อเราเคยรีวิวไปแล้วคลิปนั้นอะมาม่านี่คือมันจะดังที่เวียดนามไง ก็คือ9,000อะที่เราซื้อมา แต่อันนี้คือ3,900เองอะเพื่อนๆ
เช็คบิลกันค่ะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะหมดกี่ล้าน
ราคาไปที่6 ล้านแล้วนะเพื่อนๆ
แต่มีสิ่งหนึ่งนะที่เราไม่เข้าใจทำไมที่เวียดนามเขาคิดแวตเราเยอะแยะไปหมด 8% 5% 10% งงมากแม่ ใครมีคำตอบรบกวนเม้นมาคุยกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ
8 200,000 608,000 6,824,700